ครับผมนี่สำหรับไข่หอยครับผม ไข่หอยที่เอามาบ่มฟักเนาะครับนี่ครับ หอยโข่งหอยปังครับผมนี่ครับ ตัวนี้กำลัง บ่อแล้วครับ เฮาก็พรมน้ำไว้ครับ พรมน้ำเช้าแลงแล้วก็ปิดกล่องไว้ครับนี่ครับ นี่ครับ หอยโข่งกับหอยปังครับนี่ครับ นี่ครับ ครับประคองเนี่ยครับอันนี้ดำๆใกล้สิออกแล้วครับนี่ นี่ครับ ใกล้แล้ว ครับเอาไว้นี่ซะก่อนครับ แต่ว่านี่ครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ครับผม เพิ่นกำลังสิไต่ออกมาเนาะครับเนาะ ครับ เราก็เอาลงบ่อน้อยเด้อครับนี่ครับ ซอยเพิ่นครับนี่ครับเอาลงไปเด้อครับ บ่เป็นหยังครับนี่ครับ ครับ เพราะว่าจักหน่อยมันก็สิไต่ออกมาครับนี่ครับ ครับมาลงเลยครับนี่ ครับ ถ่ายรูปไว้นะครับมือกล้อง นี่ครับ สำหรับ หอยโข่งหอยปังครับผมกำลังฟักออกมานี่ครับเอาแกะออกเลยครับเพราะว่ารอบนอกที่เพิ่นเป็นอันนี้กันกระแทกเพิ่นซื่อๆครับนี่ครับ ฟักเป็นโตแล้วครับนี่ครับ ฟักเป็นโตเราก็เอามาลงบ่อครับ ลงบ่ออนุบาลนะครับนี่ครับนี่ บ่ออนุบาลง่ายๆนะครับเอาถิ่มไว้ จอบครับจอบน้อยๆครับนี่เอาลงไปเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็สิแข็งเองนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ ครับ เราก็เอาลงไปเลยครับ สำหรับนี้ก็ยัง มีเหลือแน่อยู่ครับ แล้วก็ถิ่มไว้ในกล่องคือเก่าครับ รอเพิ่นฟักนะครับพี่น้อง นี่ครับนี่ ครับ เพิ่นกำลังสิเป็นโตเนาะครับพี่น้องนี่ ครับผม เอากับปิดฝาไว้คือเก่าครับ ปิดฝาไว้ครับผมนี่ครับ ครับผมนะครับมาเบิ่ง เรื่อยๆครับติดตามเรื่อยๆครับสำหรับมือใหม่ครับผม เดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นำครับผมครับผมขอบคุณทุกท่านครับผม